สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะอ่ะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยครับ อ่า อี พี นี้นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับเนาะแล้วก็มีพระประกวดมานะครับวันนี้ก็คนละราคากันเนาะอ่ะไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันองค์ที่หนึ่งเลยนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับโอ้โหดูครับพี่กายภาพผิวนี่นี่เห็นไหม อ่าดูได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับโอ้โหยุบย่นแบบเห็นได้ชัดเลยเนาะ อ่าขออนุญาตลงกล้องนะครับนี่ครับ อ่ากายภาพองค์นี้นี่เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับเห็นไหมรอยยุบรอยย่นต่างๆนะครับพี่ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับนี่มีเม็ดผงวิเศษนะครับ อ่านี่ครับ อ่าชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆครับอ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจด้วยนะครับเนาะ อ่านี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆครับพระสวยราคาหลักร้อยนะครับอ่า อันนี้ครับด้านหลังครับโอ้โหดูครับพี่หลังสังขยาก็เรียกได้เลยเนาะอ่าเราก็มีคราบลักสีดำนะครับอ่าองค์นี้มีคราบลักสีดำด้วยนะครับ อ่ารายการที่หนึ่งครับ ต่อไปครับรายการที่สองครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับอ่ามีเส้นกรอบกระจกนะครับเนาะเนื้อแตกลายงานะครับหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะอ่าองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่านี่ครับเนื้อแตกลายงานะครับนี่ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับองค์นี้มีแร่เหล็กนี่ครับตรงเกตเลยเห็นไหมอ่าเงินเงินเลยนะครับ อ่านี่ครับเนื้อแตกลายงานะครับสวยๆแบบนี้เลยเนาะเนื้อโซนนี่จะไปทางโซนหนึกแกล่งนะครับพี่ๆองค์นี้จะ อ่าไปทางโซนหนึกแกล่งเลยนะครับอ่าพระพักเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเนาะ อ่านี่ครับด้านขอบข้างครับโอ้โหนี่ครับอ่ามีมวลสาร พระซุ้มกอด้วยนะครับอ่า อ่านี่ครับชอบถูกใจพิกกันเข้ามาได้เลยเนาะหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆอ่าองค์นี้จะเป็นหลังเรียบเลยนะครับ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สองนะครับนะอ่ารายการที่สองครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้มีลักแดงเนาะอ่าลงลักแดงลงชาติมาเลยนะครับเนื้อนะครับออกไปทางโซนหนึกนุ่มนะครับแล้วก็ อ่าเหมือนจะมีคราบไข่ด้วยเนาะเนี่ยอ่ามีคราบไข่ด้วยนะครับแล้วก็พวกคราบลักเนาะอ่ามีการลงทองมาด้วยนะครับอ่ามีการลงทองมาด้วยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเนื้อหาหนึกนุ่มดีเนาะอกเป็นอกวีนะครับอ่าอกวีนะครับตรงนี้ อ่านี่ครับ ลักแดงนะครับลักแดงเนาะ อ่าหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่านี่ครับหลังเรียบนะครับ อ่าตรงนี้นะครับรายการที่สามนะครับรายการที่สามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าอกวีเนาะ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆอ่า อ่าตรงนี้มีคราบฝุ่นคราบหิ้งคราบไข่เนาะ เนื้อจะออกขาวนวลๆหน่อยนะครับพี่ๆนะครับเกิดจากคราบไข่เนาะ อ่านี่ครับแล้วก็พวกคราบฝุ่นคราบหิ้งเลยนะครับอ่า นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีรอยยุบย่นประมาณนี้เลยนะครับอ่า ตรงนี้ครับรายการที่สี่ครับอ่ารายการที่สี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าน่าจะเป็นลุงพุธนะครับเนี่ยเนาะอ่าเป็นลุงพุธเลยนะครับลงรักดำเนาะเนื้อค่อนข้างแห้งเลยนะครับอ่าองค์นี้เนื้อค่อนข้างแห้งเลยนะครับอ่า นี่ครับมีคราบลักโอ้โหดูนะครับพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับอ่านี่ครับ เห็นไหมครับคราบลักนะครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้นะครับราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆอ่า ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้ครับ ด้านหลังก็มีคราบลักเหมือนกันนะครับนี่ครับอ่าด้านหลังมีคราบลักแบบนี้ด้วยครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่ห้าครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับนะอ่าพิมพ์เจดีผิวพระนี่น่าจะมีการใช้งานมาเนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูนะครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เนาะ อ่าคราบไข่ขึ้นมาเลยนะครับคราบไข่กับคราบปูนปลาหอยเนาะ อ่านี่ครับ โอ้โหชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ อ่ามวลสารก็มีชัดเจนนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์เจดีเนาะองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับ อ่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามนะครับเนาะรบกวนกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีพระมาแบ่งปันกันเรื่อยๆเลยเนาะอ่าองค์นี้รายการที่หกนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่หกครับ อ่าต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ปกโพครับอ่ามีเส้นกรอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์ด้วยเนาะนี่มีปลายเท้าซ้ายยื่นออกมาเลยนะครับ อ่า ขอบตัด แบบนี้เลยเนาะหลังก็มีรอยยุบรอยย่นนะครับอ่า นี่ครับมวลสารเม็ดพระซุ้มกอเนาะอ่า นี่ครับกายภาพองค์นี้ก็เปลี่ยนแปลงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอ่ากายภาพองค์นี้เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับ นี่ปลายเท้าซ้ายยื่นออกมาครับสังคติคมๆเลยนะครับ ใบหูก็ชัดเจนเนาะนี่เม็ดใบโพอ่าเกตตูมสวยดีนะครับพี่พิมพ์ทรงสวยเลย เราดูขอบตัดนะครับอ่านี่ยุบย่นแบบนี้เลยนะครับขอบตัดนี่มีรอยยุบรอยย่นแบบนี้เลยนะครับ หลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบเนาะอ่าหลังเป็นหลังเรียบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับกล้องไม่โฟกัสเลย อ่านี่ครับหนังจะเป็นหลังเรียบนะครับอ่า รายการที่เจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ ตรงนี้ครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อกกระบอกเล็กนะครับอ่าอกกระบอกเล็กเนาะ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่านี่ครับเหมือนจะมีคราบลักด้วยนะครับ อ่าองค์นี้มีคราบลักคราบไขนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยอ่า นี่ครับ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ อ่าด้านหลังนะครับจะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้ครับ อ่ารายการที่แปดนะครับนะองค์นี้รายการที่แปดครับ ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่านี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหดูกายภาพนะครับพี่ๆเห็นไหม รอยยุบรอยย่นต่างๆเนาะ เนื้อนี่ออกทางโซนหนึกแก่งนะครับ <coughs> เนี่ยโซนหนึกแก่งแล้วเนื้อยุบย่นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมมีคราบไข่เนาะแล้วก็น่าจะเป็นพวกคราบลักนะครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับอ่าองค์นี้เกศทะลุซุ้มเนาะ นี่ครับมีคราบลักสีดำแบบนี้เลยอ่ามีปิดทองด้วยนะครับ อ่านี่ครับขอบนะครับโอ้โห ด้านหลังจะเป็นเอ่อองค์นี้หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่านี่ อ่าองค์นี้รายการที่เก้านะครับนะรายการที่เก้าจำหมายเลขให้ดีเนาะจำหมายเลขให้ดีนะครับ อ่ารายการที่เก้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบครับ อ่านี่ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนั่นเองนะครับมีการลงรักลงทองด้วยนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหหลังเป็นหลังสังขยาด้วยเนาะอ่าองค์นี้จะเป็นหลังสังขยานะครับอ่าพิมพ์ลุงพุทธนั่นเองนะครับองค์นี้ครับ อ่านี่ครับมีคราบรักคราบทองนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆราคาหลักร้อยนะครับอ่า อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับคราบทองคราบรักโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ อ่ะส่วนด้านหลังจะเป็นหลังสังขยาเขาเรียกได้อยู่นะครับองค์นี้เนาะ เนี่ยครับหลังสังขยาครับโอ้โหเห็นไหมพี่ในรูแบบที่ว่ารอยยุบลงไปเนี่ยจะมีคราบไข่เนาะเห็นไหม จะมีคราบไข่แบบเกาะ ตามในรูเลยนะครับอ่า รายการที่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะอ่าพิมพ์ฐานแซมเนื้อหาก็จะไปทางวัดระฆังเลยนะครับ อ่าหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้หลังเรียบนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหสวยมากๆเลยครับ อ่ามีคราบลัก นะครับองค์นี้มีคราบลักสีดำแบบนี้เลยอ่าคราบลักสีดำแบบนี้เลยครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูขอบตัดมีรอยครูดมวลสารผงวิเศษเนาะอ่ามีครบเลยครับ ตามขอบก็มีคราบลักเหมือนกันเนาะอ่า อ่ารายการที่สิบเอ็ดครับอ่ารายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอ่าองค์นี้จะมีเส้นกรอบกระจกด้วยนะครับองค์นี้จะมีเส้นกรอบกระจกมีคราบลักด้วยเนาะ นี่เม็ดกรวดมวลสารเต็มเลยนะพี่นะเม็ดกรวดมวลสารเต็มเลย อ่านี่ครับมีคราบลักนะครับนี่โอ้โหผงวิเศษนะครับต่างๆเลยนะครับนี่ ผงผ้าซุ้มกอมวลสารเม็ดแร่หยกเขียวนะครับอ่า ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ องค์นี้จะมีความพิเศษเนาะคือจะมีเส้นกรอบกระจกนะครับอ่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหเม็ดกรวดเต็มเลยนะครับนะครับ อ่านี่ผงวิเศษเอยนะครับเนาะมวลสารพระซุ้มกอนะครับอ่ะ องค์นี้รายการที่อ่าสิบสองนะครับรายการที่สิบสองนะครับอ่ากล้องวันนี้โฟกัสช้าเหลือเกินไม่รู้เป็นอะไรนะครับพี่ๆสงสัยจะอยากได้อ่าอะไรนะที่ออกมาใหม่นี่ iPhone สิบเจ็ดทมั้งเนาะอ่า <laughs> อ่ะนะครับอ่าองค์นี้ครับรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามนะครับ อ่าองค์นี้พระพักตร์จะกลมเป็นผลมะตูมนะครับเนาะองค์นี้พระพักตร์จะกลมเป็นผลมะตูมนะครับ อ่ามีคราบฝ้าขาวขึ้นเป็นผลึกแบบนี้เลยนะครับพระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมนะครับอ่าซุ้มมีการหดยุบตัวเนาะนี่แล้วก็องค์พระนะครับมีผลึกขาวๆแบบนี้ขึ้นเลยเห็นไหมพี่ นี่เห็นไหมโอ้โหผลึกขาวขึ้นแบบนี้เลยนะครับต้องลงกล้องนะพี่เนาะถึงจะเห็นชัดนะครับอ่าเป็น มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับองค์นี้มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับ อ่าชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยครับ อ่าด้านหลังครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สิบสามครับอ่ารายการที่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีเส้นกรอบกระจกเนื้อขาวแก่งงาช้างเลยนะครับอ่าวันนี้มีมาอีกแล้วนะครับพอดีเห็นพี่ๆถามหากันมาเยอะมาก อ่าโซนแบบนี้นะครับ อ่าโซนแบบนี้เนาะ ขออนุญาตลงกล้องนะครับอ่านี่เห็นไหมคือจะเนื้อขาวแกร่งแตกลายงานะครับ อ่ามวลสารเม็ดแร่หยกเขียวเม็ดดำนะครับโอ้โห อ่าเนื้อแกร่งดีเนาะเนื้อแกร่งดีนะครับพี่ๆเนื้อออกไปทางโซนแกร่งเลย อ่าชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้เป็นหลังเรียบเนาะ อ่านี่ก็จะมีพวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ๆคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับโอ้โห อ่ารายการที่สิบสี่นะครับนะองค์นี้ครับรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อพระประธานนะครับเรามีเส้นใต้ฐานนะครับองค์นี้น่าจะฝากกรุนะครับพี่ๆนี่ครับมีคราบกรุเนาะเป็นพระประธานนะครับพี่ มีเส้นสีธนะชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่าเส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยเกศองค์นี้ทะลุซุ้มเนาะ อ่าเกศองค์นี้ทะลุซุ้มนะครับ อ่ามาดูด้านขอบข้างครับโอ้โหนี่ครับอ่ะ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับมีคราบกุคราบไข่ขึ้นเนาะปกคลุมผิวบางๆนะครับพี่ๆปกคลุมผิวบางๆนะครับ อ่ารายการที่สิบห้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับอ่าสมเด็จพิมพ์เส้นได้ วัดบางขุนพรหมนะครับด้านหลังมีตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับ อ่าด้านหลังมีตาปั๊มด้วยเนาะ อ่าคราบกรุมีนะครับอ่าคราบกรุมีเนาะพอเห็นพิมพ์ทรงนะครับพี่ๆอ่าพอเห็นพิมพ์ทรงนะครับ อ่าชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่านี่ครับ อ่าส่วนด้านหลังนี่ตาปั๊มน่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับเนี่ย แต่ก็ออกม่วงๆอยู่เนาะ เนี่ย ก็คือก็จะอยู่ที่การเก็บด้วยเนาะพี่เนาะว่าจะเป็น แบบไหนนะครับ นี่อันนี้ก็อาจจะปั๊มแล้วก็มีความชื้นความร้อนนะครับเนาะก็ทำให้ตาปั๊มเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับอ่ะ รายการที่สิบหกครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับมีเส้นกรอบกระจกนะครับอ่ามีเส้นกรอบกระจกมวลสารเห็นชัดเจนนะครับอ่า เนื้อจะไปทางโซนหนึกแกล่งนะครับเนาะเนื้อจะไปทางโซนหนึกแกล่งเลย นี่ครับอ่านี่เห็นไหมมวลสารซุ้มกอเม็ดดินเจ็ดปลาเจ็ดโปงนะครับเกศทะลุซุ้มด้วยเนาะอ่าเพราะว่าพิมพ์ลุงพุทธนี่จะอ่าเกศทะลุซุ้มอยู่แล้วนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยมีคราบฝ้าขาวขึ้นด้วยนะครับอ่า มีคราบฝ้าขาวขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่มีรอยขอบตัดนะครับมีรอยครูดแบบนี้เลย หลังเรียบเนาะอ่าองค์นี้หลังเรียบนะครับ อ่ารายการที่สิบเจ็ดนะครับนะองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ อ่านี่จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะมีคราบลักดำนะครับองค์พระค่อนข้างแห้งดีเนาะ อ่าองค์พระค่อนข้างแห้งเลยนะครับพี่ๆ อ่าเนี่ยครับ ลักค่อนข้างแห้งนะครับอ่า ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยครับ อ่านี่คราบลักเนาะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ครับมีคราบลักดำนะครับเข้มขลังมากๆเลยนะครับ อ่านี่เนื้อองค์นี้จะออกโซนแห้งหน่อยเนาะ อ่าจะออกไปทางแบบเนื้อแห้งๆหน่อยนะครับ รายการที่สิบแปดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้าครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับอกวีไหล่ปีกานะครับอ่า เหมือนจะมีคราบลักหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวต้องลองลงกล้องดูนะครับ น่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็นคราบลักแล้วเนาะ เนี่ยครับแล้วก็โอ้โหอยู่ที่การเก็บด้วยนะครับพี่ๆนี่มีคราบฝุ่นคราบหิ้งนะครับ เห็นไหมคราบฝุ่นคราบดินเนาะอ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับผิดกันเข้ามาได้เลยครับพี่ๆ อ่าหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับตรงนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่ารอยยุบรอยย่นมีอยู่เนาะอ่าเนี่ย รายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับเนื้อยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ อย่างกับสังขยาเลยเนาะอ่าแล้วก็มีคราบลักด้วยนะครับตรงนี้มีคราบลักนะครับ อ่านี่ครับกายภาพนี่โอ้โหเห็นด้วยด้วยตาเปล่าเลยนะครับพี่ๆเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยคือยุบย่นจริงๆเนาะ เนี่ยครับ นี่พอเราเอาลองอ่าพอเราเอากล้องลงแล้วนะครับจะเห็นชัดกว่าเดิมอีกเนาะนี่ เห็นไหมครับทุกอนูเลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับโอ้โห อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบครับอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับอ่าตรงนี้เลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลยนะครับเปิดหน้าแล้วก็เปิดหลังนะครับ อ่ามีรอยปูไต่ด้วยเนาะเนื้อนี่น่าจะออกทางโซนนึกแกล่งนะครับเนี่ย อ่าเนื้อตรงนี้จะไปทางโซนนึกแกล่งเลย อ่ามีรอยยุบรอยย่นดีนะครับ ด้านหลังก็มีเนาะแต่ถ้าแบบเราไม่ได้ลงกล้องนี่เราก็จะมองเป็นหลังเรียบก็ได้นะครับ แต่พอเราเอากล้องลงแล้วเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยธรรมชาติแบบชัดเจนนะครับอ่ะ ตรงนี้ครับรายการที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับอ่านี่ครับองค์นี้เลี่ยมสแตนเลสเนาะอ่านี่โอ้โหหลังแบบนี้เลยนะครับ อ่าองค์นี้ลงรักดำนะครับนี่ลงรักดำนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับอ่า มีคราบรักดำแบบนี้เลยครับ นี่ครับโอ้โห พระพักก็กลมเป็นผลมะตูมเนาะ อ่านี่ครับ ด้านหลังนี่โอ้โห นี่คือบางทีก็เนาะความเก่านะครับพี่ๆเห็นไหมเนื้อเปิดเห็นด้านในนะครับว่าเป็นเนื้อจริงๆนะครับเนื้อมวลสารจริงๆเลยเนาะ อ่าตรงนี้ครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพุทธศิลป์จะเป็นของสุโขทัยเนาะอ่านี้ครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีเนาะอันนี้น่าจะเลี่ยมเก่าดูจากอายุแล้วน่าจะ สามสิบสี่สิบ ปีได้อยู่นะครับ น่าจากความเก่าความชัดความเบลอของพลาสติกนะครับ องค์นี้ลงรักดำเนาะอ่าเกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้ลงรักดำแล้วก็เกศทะลุซุ้มนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห อ่าลงรักดำเกศทะลุซุ้ม หลังเป็นหลังกาบหมากครับอ่าตรงนี้จะเป็นหลังกาบหมากนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่าของนี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับอ่าลงรักทาทองเนาะเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยนะครับ อ่าเนื้อจะมีลักษณะขาวแกร่งเหมือนงาช้างเนาะนี่ พอเราเอากล้องลงจะเห็นทองวิบวับด้วยนะครับอ่าเราจะเห็นพวกคราบทองแบบนี้เลยนะครับแบบวิบวับแบบนี้เลย อ่าชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยนะครับหลังนะครับ อ่าโดยรวมนะจะมองเป็นหลังเรียบนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูคราบรอยปูไต่เนาะ อ่านี่ครับคราบลักดำๆแบบนี้เลย อ่ารายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่าพิมพ์ลงพุทธนะครับเรียมกรอบเก่าๆเลยนะครับอ่ากันน้ำด้วยนะครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับยี่สิบห้าครับภาพประกวดนะครับ อันนี้จะเป็นบัตรเนาะเป็นบัตรนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับนี่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับอันนี้ประกวดปีหกหนึ่งนะครับอ่าองค์พระองค์เดียวกันนะครับสังเกตเม็ดพระซุ้มกอระหว่างแขนนะครับนี่อ่า แล้วก็นี่ครับชมรมพระเครื่องเมืองสยามเนาะ อ่ามีคนจัดนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องครับโอ้โหองค์นี้นะครับพี่เรายังไม่ได้ลงเลยเราจะเห็นแล้วนะครับว่าองค์นี้นะครับมีลักษณะเนื้อแตกลายสังคโลกนะครับ อ่าเนื้อจะแตกลายสังคโลกเนาะ อ่าเดี๋ยวลงกล้องดีกว่าครับ นี่ครับโอ้โหดูนะครับพี่ๆแตกลายสังคโลกเกตทะลุซุ้มนะครับอ่า องค์นี้เกตทะลุซุ้มมีมวลสารพระซุ้มกอเหมือนจะมีคราบลักด้วยนะครับอ่ามีคราบลักแล้วนี่ฝ้าขึ้นบางๆนะครับ ฝ้าขึ้นบางๆมีแร่เหล็กนะครับ เนี่ยพอเราส่องตรงไหนนี่จะเห็นเลยนะครับรอยแตกลายสังคโลกเนาะ อ่านี่มวลสารพระซุ้มกอนะครับ แล้วก็ด้านขอบนะครับอ่านี่มีดิน เม็ดแร่หยกเขียวนะครับอ่า นี่ครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลย อ่าชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังองค์นี้ครับจะเป็นหลังเรียบเนาะอ่า องค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่านี่ครับมีมวลสารเนาะจะเห็นรอยแตกรายงานอยู่นะครับอ่ะรายการที่ยี่สิบห้าครับอ่าเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทเนาะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ